สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเกจ Defi นะครับอันนี้จะเป็นตัวเกจสำหรับวัด Oil Pressure นะครับหรือว่าแรงดันน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ สั่งมา เพื่อที่จะมาวัดแรงดันน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับอันนี้ก็ข้างในก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาจะมาเปิดดูกันนะครับว่า ตัวข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ โอเคนะครับอุปกรณ์นะครับที่มีอยู่ในกล่องก็คือจะมีตัว ตัวนี้นะครับเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ตัววัดแรงดันนะครับ ตัววัด pressure หรือแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัวถ้วย ถ้วยสำหรับใส่ตัวเกจนะครับแล้วก็ตัวขาตั้งถ้วยนะครับวันนี้เราก็จะประกอบตัวขาตั้งเข้ากับ ตัวลูกถ้วยนะครับเพื่อเอาไปติดในตำแหน่งที่ เราต้องการนะครับติดอยู่หน้ารถของเรานะครับโอเคนะครับสายที่แถมมานะครับก็จะเป็นสายลิงก์นะครับอันนี้เป็นสายลิงก์ระหว่าง เกจอีกตัวหนึ่งไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องต่อ สายไฟเข้าเกจอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับก็คือมันจะรับสัญญาณไฟแล้วก็สัญญาณ แต่ละอย่างนะครับผ่านจากเกจตัวนี้ไปนะครับก็คือลิงก์เกจจากเกจสมมติว่ามีเกจสองตัวครับมีตัวนี้ตัวหนึ่งติดตั้งก่อนนะครับแล้วก็จะซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี้ยแล้วก็เอาสายนี้ลิงก์ไปหาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือที่เขาแถมมาก็จะเป็นสายสำหรับ การเข้า สายไฟนะครับก็คือสายสำหรับเสียบเข้าตัวหลังเกจนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวข้างหลังเกจก็จะมีสองอันนี้นะครับรูไหนก็ได้นะครับเอาสายเอาแจ็คตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับเข้าไปตรงที่อันใดอันหนึ่งนะครับรูนี้ถ้าเราเสียบเข้ารูนี้ก็อีกรูหนึ่งก็สามารถลิงก์จากกันนี้ไปหาเกจอีกตัวหนึ่งได้นะครับแล้วก็ตัว สีดำๆตัวนี้นะครับก็จะเสียบเข้ากับตัว ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะรับแรงดันจากตัว ที่เป็น pressure ตัวปั๊มแรงดันน้ำมันเครื่องของเรานะครับตัวนี้ก็คือรับ pressure แล้วก็ลิงก์มาที่ ตัวเกจอีกทีหนึ่งก็คือเสียบเข้าตัวนี้นะครับซึ่งตัว pressure ตัวนี้ จะมีหัวเสียบนะครับตัวนี้เอาหัวสีดำเสียบเข้ากับ ซ็อกเก็ตตัวเกจนะครับแล้วก็มันก็จะวัดค่าแรงดันแล้วก็โชว์มาที่ตัว ตัวเกจของเรานะครับว่าแรงดันน้ำมันเครื่องของเราอยู่ที่ กี่ พี เอส ไอ กี่ปอนด์นะครับกี่บาร์นะครับ โอเคนะครับทีนี้เรา เราจะลอง เราจะลองต่อนะครับว่า สายสีต่างๆเนี่ย อ่าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นนะครับ สี่เส้นก็คือดำเหลืองแดงขาวนะครับว่าเราจะ ต่อเส้นสีอะไรเข้ากับ แบตเตอรี่นะครับไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็ พวกสัญญาณไฟหรี่ไฟ เอ ซี ซี อะไรพวกนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ติดตั้งก็ไม่น่ายากนะครับมันจะมีคู่มือมาให้นะครับนี่คู่มือก็มี โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดู การต่อนะครับว่า ต่อไฟเข้าตรงไหนตำแหน่งไหนอะไรยังไงสีไหนนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะใช้แบตตัวนี้ในการต่อแล้วก็เพื่อจะ ลองจ่ายเข้าเกจดูนะครับว่า เวลาเราต่อสาธิตการต่อเนี่ยต้องใช้อะไรเข้าเส้นไหนบ้างนะครับอันนี้ผมต่อเข้าไปแล้วก็คือแดงเป็นเข้าบุขั้วบวกนะครับดำก็คือเข้าขั้วลบนะครับก็คือตัว ไฟตัวนี้จะต้องเป็นไฟที่จ่ายตลอดเวลานะครับให้กับตัวตัวเกจตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการไฟเลี้ยงนะครับ เพื่อให้ตัวนี้ ทำงานตลอดเวลาก็คือให้มันเช็คนะครับ เช็คตลอดเวลาว่ามีไฟเลี้ยงมาตัวนี้เพื่อให้เข็มตัวนี้มันตีกลับมาที่ศูนย์ เสมอนะครับส่วนตัวอีกสองสายนะครับเส้นสีขาวนะครับ ก็เป็นไฟ เอ ซี ซี นะครับไฟสวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับเวลาเรา on กุญแจนะครับเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกจเราก็จะทำงานนะครับก็จะติดขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนไฟ เส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองก็จะเป็น เข้าไฟหรี่นะครับเวลาเราเปิดไฟนะครับเปิดไฟหรี่หรือเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับไฟก็จะวิ่งเข้าเลี้ยงเส้นสีเหลืองนะครับเพื่อ ทำการ เปลี่ยนสถานะของตัวเกจตัวนี้ให้แสงมัน drop ลงนะครับหรือเปลี่ยนสีของตัวเกจนะครับว่าเวลาเราสถานะธรรมดาเนี่ยตอนที่ปกติเนี่ยมันเป็นสี สีแดงนะครับ ตอนเราเปิดไฟปุ๊บมันก็จะ เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งหรือเราแล้วแต่เราจะตั้งค่านะครับเป็นสีแดงสีดำไอสีเขียวสีน้ำเงินสีอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีได้ทั้งหมดเจ็ดสีนะครับเกจตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง อีกที โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เสียบตัวแจ็ค สายไฟเข้ากับตัวซ็อกเก็ตข้างหลังของตัวเกจเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมีตอนนี้มีไฟ สิบสองโวลต์นะครับเข้ามาที่ตัวเกจเรียบร้อยก็คือมามีไฟเลี้ยงอยู่ที่ตัวเกจเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นการ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับก็คือเราเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อ จะ on เกจนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเปิดกุญแจปุ๊บเนี่ยตัวเกจก็จะทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นจำลองโดยที่เราจะเสียบ สีขาวเข้ากับขั้วบวกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือว่าเกจ ทำงานเรียบร้อยนะครับก็คือรับสัญญาณไฟจากไฟ เอ ซี ซี เกจก็จะติดขึ้นมานะครับ เส้นสีเหลืองนะครับเราก็จะจ้ำเข้ากับตัวที่เป็นสายไฟหรี่นะครับที่เป็นเวลาเราเปิดไฟนะครับก็จะทำให้เกจตัวนี้เปลี่ยนสถานะนะครับ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับหรือว่าแสงก็จะ drop ลงนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ แสงก็จะเปลี่ยนนะครับ เราเซตแล้วแต่เราจะเซตไว้นะครับว่าให้มันเป็นสีอะไรนะครับ อ่าแล้วก็ตั้งค่าแสงได้ว่าจะให้มันมีความเข้มแสงมากน้อยแค่ไหนนะครับมี ระดับของมันนะครับเราสามารถเซตได้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเราปิดไฟปุ๊บ อ่ามันก็จะเปลี่ยนสีมาเป็นปกติของมันนะครับ